เหตุใดกัมพูชาถึงเปิดฉากรุกรานไทย อีกทั้งทำไมพื้นที่ข้อพิพาทชายแดนแห่งนี้ ถึงเกิดข้อพิพาทมาเรื่อยๆ ไม่มีท่าทีที่จะยุติเลย โดยเฉพาะกรณีพื้นที่พิพาทรอบปราสาทพระวิหาร และแนวชายแดนบริเวณสามเหลี่ยมมรกตซึ่งเป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์ทับซ้อนกันของทั้งสองประเทศเป็นเวลายาวนาน แต่หลังจากเหตุการณ์กัมพูชารุกรานไทย ในช่วงปลายเดือนกรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบห้า หลายคนอาจตั้งข้อสงสัยว่าเหตุใดประเทศที่ด้อยกว่าไทยในทุกด้าน ถึงเป็นฝ่ายเปิดฉากรุกราน โดยมีสาเหตุหลักดังนี้ หนึ่ง ความคลุมเครือของเส้นแบ่งเขตแดน ซึ่งมีรากฐานมาตั้งแต่ยุคอาณานิคมฝรั่งเศสสยาม สนธิสัญญาที่กำหนดชายแดนไม่ชัดเจน ทำให้เกิดข้อโต้แย้งมาอย่างต่อเนื่อง สอง คำตัดสินของศาลโลกหรือ ไอ ซี เจ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ศาลโลกตัดสินให้ปราสาทพระวิหารเป็นของกัมพูชา แต่บริเวณโดยรอบยังคงเป็นที่โต้แย้ง สาม การเสริมกำลังทหารและฐานที่มั่นของกัมพูชา ในเดือนพฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบห้า กัมพูชาได้เสริมทหารและสร้างฐานที่มั่นใหม่ ในบริเวณพื้นที่ข้อพิพาททำให้ฝ่ายไทยเห็นว่าเป็นการดัดแปลงพื้นที่และขยายอิทธิพล จึงส่งทหารเจรจาและลาดตระเวนร่วมกัน แต่สถานการณ์ก็บานปลาย จนเกิดการปะทะด้วยอาวุธ เหตุผลที่ สี่ กระแสชาตินิยมของทั้งสองประเทศ โดยเฉพาะกลุ่มที่มีอิทธิพลทางการเมืองของกัมพูชา ได้ผลักดันให้รัฐบาลแสดงท่าทีที่แข็งกร้าวมากขึ้น เพื่อเป็นการรักษาอำนาจและคะแนนนิยมของตระกูลฮุน โดยเฉพาะอดีตนายกรัฐมนตรีฮุนเซน และนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันฮุนมาเน็ต โดยสร้างกระแสศัตรูภายนอก เบี่ยงเบนปัญหาการเมืองและเศรษฐกิจภายใน